อ้าวไข่เที่ยง ทำอะไรอยู่
อ้าวสเตฟาน ไม่มีอะไรก็ แวะมาดูสาวเภสัชร้านนี้หน่อยอ่ะน่ารักดี
จริงเหรอ
สนใจปะดูดิ
ไม่สนว่ะ หน้าตาเป็นไรวะ
อ๋อไม่มีอะไร สบายดีนะ แต่ว่า ช่วยหน่อยหน่อยดิ
ช่วยอะไร
ก็ช่วยซื้อยาให้หน่อย
เป็นไรมา
ก็คือว่า ครับผมชื่อไข่เที่ยงนะครับ
ว่าไงคะ
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องอันอันค่ะ
อ๋อไม่ใช่คุณนะครับ คนนู้นนะครับ
อ๋อ อ๋อพี่เหรอคะ
ครับ
เอาผมเหรอครับ ผมชื่อไข่ตุ๋นนะครับ
หยุดรักครั้งนี้ต้องทำยังไง ยิ่งคิดยิ่ง
เฮ้ย นายก็ไปกินไปเที่ยวมันจะมีอะไรวะ
เฮ้ยสเตฟานมันไม่ใช่แค่นั้นนะดิ หลังจากนั้นเรารู้สึกว่า เราเมามากเลยอะ แล้วเราก็เลย นายรู้อะไรปะ นายนี่แม่ง สุดยอดเลยว่ะ
นายก็สุดยอดเหมือนกันว่ะไข่เที่ยง แต่เราอะอยากสนุกมากกว่านี้อะ เราไปหาอะไรตื่นเต้นกันต่อดีไหม เออ ไปหาอะไรตื่นเต้นกันต่อ
อยากให้เธอลองเธอ
ไป
เออ
อาจจะยังไม่พร้อม
งั้นก็ไป โอ้ที่แท้นายก็เป็นคนแบบนี้นี่เอง
เออนะ เรารู้สึกเจ็บๆตรงนั้นด้วยว่ะรู้สึกว่ามันปวดๆอ่ะ
โอเคเข้าไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
คือเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมาเพื่อนผมเขาไปเที่ยวผู้ชายมา ครับผู้ชายครับแล้วเขารู้สึกปวดตรงนั้นอ่ะ
ตอนนี้มีอาการยังไงบ้างคะ
ก็คือเวลา ฉี่แล้วรู้สึกแสบๆขัดๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ตรงนั้นมันจะบวมด้วย แล้วก็มีน้ำไหลออกมาไม่แน่ใจว่ามันเป็นหนองหรือเปล่า ครับมัน ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เพื่อนๆชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กวันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหนองในนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักสาเหตุของการเกิดโรคกันก่อนค่ะ โรคหนองในเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่านิสซีเรียโกโนเรีย เชื้อนี้สามารถเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ได้ทางเยื่อบุท่อปัสสาวะในเพศชาย ปากมดลูกหรือท่อปัสสาวะในเพศหญิง เชื้อนี้จะสามารถเข้าไปก่อโรคได้เฉพาะบริเวณที่มีเยื่อเมือกเท่านั้น เช่น ท่อปัสสาวะ ช่องคลอด ปากมดลูก เยื่อบุโพรงมดลูก ทวารหนัก เยื่อบุตา หรือในลำคอ โดยเชื้อแบคทีเรียจะไปกระตุ้นกระบวนการทางภูมิต้านทานของมนุษย์ ทำให้เกิดการอักเสบหรือเป็นหนองขึ้นมาได้ค่ะ นี้สามารถติดต่อได้ทางเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นทางปาก ช่องคลอด หรือทวารหนัก การร่วมเพศทางปากสามารถติดเชื้อจากปากไปยังอวัยวะเพศ หรือจากอวัยวะเพศมายังปากได้ หากอวัยวะดังกล่าวหรืออวัยวะอื่นๆ มีการปนเปื้อนหนองที่มีเชื้อก็สามารถติดได้ ไม่จำเป็นต้องมีการร่วมเพศ การจับมือหรือการนั่งฝาโถส้วมนะคะ ไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อค่ะ ได้อย่างไรนะคะว่าเราติดเชื้อหนองในมาหรือเปล่า โดยสังเกตได้จากอาการเป็นหลักค่ะ อาการในผู้ชายจะมีปัสสาวะแสบและมีหนองไหล จะเกิดอาการหลังจากที่ได้รับเชื้อไปแล้ว 2-5 วัน ระยะแรกเราจะรู้สึกระคายเคืองท่อปัสสาวะ หลังจากนั้นก็จะมีอาการปวดแสบเวลาปัสสาวะ และก็จะตามมาด้วยมีหนองสีเหลืองไหลออกจากท่อปัสสาวะ ปัสสาวะแสบขัด อัณฑะบวม หรือมีการอักเสบค่ะ ผู้หญิงจะมีอาการตกขาว มีกลิ่นเหม็น เป็นหนอง หรือมีมูกปนหนอง ปัสสาวะแสบขัด ปวดท้องน้อย อาจมีอาการอักเสบที่ท่อปัสสาวะ ปากมดลูก ช่องทวารหนัก ถ้าเป็นมากจะมีอาการแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้นะคะ เช่น การตั้งครรภ์นอกมดลูก หรืออาจจะทำให้เป็นหมันได้ ผู้หญิงที่ได้รับเชื้อจะมีอาการช้ากว่าผู้ชาย โดยเฉลี่ยจะเกิดอาการหลังจากได้รับเชื้อไปแล้ว 1-3 สัปดาห์นะคะ รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าโรคหนองในน่ากลัวขนาดไหน ดังนั้นเราจึงมีวิธีป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อันดับแรกนะคะ ต้องไม่สัมสอนมีเพศสัมพันธ์กับแฟนหรือภรรยาเพียงคนเดียวที่ได้รับการตรวจเช็คมาแล้วว่าไม่มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ใดๆ แม้แต่กิ๊กก็อย่าไว้ใจนะคะ หลีกเลี่ยงการดื่มสุราหรือการใช้ยาเสพติด เพราะจะนำไปสู่พฤติกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคทางเพศสัมพันธ์ การใช้ถุงยางอนามัยก็จะลดความเสี่ยงในการได้รับเชื้อ พบสิ่งผิดปกติใดๆที่อวัยวะเพศ เช่น มีผื่น มีแผล รอยบวม มีสารคัดหลั่งที่ผิดปกติออกจากอวัยวะเพศ ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้